มาเบิ่งวิวทิวทัศน์กัน ได้ยินเสียงนกเป็ดน้ำพี่น้อง โอ้ยอยู่ข้างพุ่นทางไหนสิได้เบิ่ง เสียงนกเป็ดน้ำมันมันออกลูกบ่ ได้ยินเสียงมันอยู่อยู่ข้างพุ่นนะข้างหินพุ่นอยู่ข้างหิน ความไปบ่ได้พี่น้อง บรรยากาศนะคะตอนบ่ายสามกว่าๆตรงนี้มุมนี้มันหน่อยเคยมาถ่ายตอนพระอาทิตย์เอ่อ พระอาทิตย์กำลังสิตกดินตอนสี่โมงห้าโมงแลงตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ คุณนกบิน นกน้อยทำรังแต่พอตัวเปรียบเสมือนชีวิตคนละค่ะทำอะไรก็ให้อยู่พอดีตัว คำว่าเพียงพอและพอเพียงในสิ่งที่ตัวเองมีมันจะมีความสุขที่สุด ทำรังใหญ่แต่ถ้าหากแรงเราไม่ถึง มันก็ทำให้เรามีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ ก็เหมือนมาความอยากของเฮานี่แหละ ถ้าเราอยากอะไรที่มันเกินตัว มันก็จะทำให้เรามีความเมื่อยล้าท้อในการดิ้นรนติดหนี้ติดสินถ้านกน้อยทำรังแต่พอตัวค่อยๆไปรังเล็กๆแต่มั่นคงถาวรก็เหมือนกับว่าเฮาซื้ออีหยังอยู่หยังยังความเพียงพอมันก็อยู่ได้ สบายๆไม่เป็นหนี้เป็นสินนะคะ น้ำยังบ่งามปานใดค่ะ น้ำยังไม่สวยสักเท่าไหร่ เนี่ยอยากให้เบิ่งนกเป็ดน้ำมากเลยโว้ยมันอยู่ข้างพุ่นว่ะพี่น้องเอ้ย ข้างโขดหินนั่งพุ่นได้ยินเสียงมันฮ้องแตรกแตรกแตรกอยู่ไปบ่ถึงบ่ได้เอาขนมปังเก่า มาห้อยให้ ช่วงนี้นกเป็ดน้ำเริ่มมาละเริ่มออกหลายละ น้ำซัดเข้าฝั่ง ไม้ใกล้ฝั่งพี่น้องเบิ่ง เว้าไปตามอารมณ์เนาะค่ะ ไม้ใกล้ฝั่งก็คือจั่งข่อยกับพ่อใหญ่นี่แหละไม้ใกล้ฝั่งแล้วนะคะ หลังจากออกไปต่อสู้มรสุมอยู่กลางทะเล คนเฮาก็เหมือนกันแหละชีวิตคนเฮาเริ่มต้นก็ ดิ้นรนเริ่มมาก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็เรียน พอเรียนแล้วก็ ทำงานทำงานแล้วก็ดิ้นรนซื้อบ้านซื้อเรือนซื้อของทุกอย่างต้องการสร้างฐานะสร้างครอบครัวเนาะค่ะ เมื่อถึงระยะหนึ่งก็เปรียบเสมือนไม้ใกล้ฝั่งก็ถึงกาลเวลาแล้วทุกคนมันเป็นแบบนี้แหละวัฏจักรวัฏจักรของชีวิตพูนถ้าพูนนกขาวนกนั่นนกขาวงามงามคุณค่ะท่านนั้นอากาศดีดีค่ะมื้อนี้บิดวิวเก่าๆบรรยากาศเดิมๆแต่สถานที่เดิมๆวันเวลาก็เปลี่ยนไปความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่เนาะ เนี่ยก็พามาเบิ่งตามประสานะคะ ชิลกันตอนริมน้ำนะคะว่าอีกสักพักหนึ่งน้ำสะอาดสะอาดน้ำดีๆแล้วแม่น้อยสิมาเล่นน้ำอยู่แถวนี้นะคะ ก็อาจจะเอาอะไรมาปิ้งย่างปั่นจักรยานมานะคะ คงจะบอคงสีบอพากันเอารถยนต์มาเอาจักรยานมา เอาเบียร์ใส่กระเป๋ารถของใครของมันมานะคะกับพ่อใหญ่ก็สิเอา เตาย่างแบบปิกนิกแบบใส่แล้วทิ้งเลยมันมีขายนะคะอยู่ในปั๊มน้ำมันก็มีอยู่ในห้างก็มีชิลๆสบายๆท้าลมนะ แต่ก่อนนั่งกินกับฮงอยู่โซนทางนั้นปีนี้อาจสิมากินอยู่โซนทางนี้ก็ได้นะคะบ่ซั่นก็ไปนั่งโซนเดิมนั่นแหละ หาหยังมาปิ้งมาย่างกันเดี๋ยวสิพาพี่น้องมา ริมน้ำสักวันนะคะ ช่วงนี้ขอดื่มด่ำบรรยากาศ ที่มันเย็นสบายสบายพี่น้องก็เย็นสบายจริงๆนะคะ อากาศที่เราบริสุทธิ์อีหลีค่ะ อากาศแถวนี้นะคะ บริสุทธิ์มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังคุณนะนกเนาะนกบิน นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะ พามากินสักมื้อนึงเดี๋ยวพามาจัดการแล้วก็อาจจะออนสดเดี๋ยวพยายามหาเน็ตใส่โทรศัพท์เครื่องนี้ให้ได้ก่อนนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะ จุ๊บจุ๊บ